ตอนคุ้มไหมเนี่ย มันเริ่มมาจากการที่มีผู้นำในองค์กรท่านหนึ่งเนี่ยนะครับมาถามผมว่า ผมควรจะทำยังไงกับลูกน้องที่ไม่ค่อยได้เรื่องดีครับอาจารย์ ผมก็ถามท่านว่าไม่ได้เรื่องแปลว่าอะไร มันก็บอกว่าเป็นคนที่ทำงานกับใครไม่ได้เข้าที่ไหนแตกที่นั่นนะครับงานก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ให้ feedback ไปก็ไม่ค่อยจะฟัง หาวิธีมานานมากแล้วเนี่ยก็ยังเห็นไม่ค่อยพัฒนาขึ้นสักเท่าไหร่ นะครับ ผมก็ลองถามท่านย้อนไปสั้นๆว่า คุ้มไหมครับ มันคุ้มหรือเปล่ากับเวลาที่เราลงทุนไปกับคนที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่จนหลายครั้งอาจจะทำให้เราละเลยสิ่งที่ เป็นสิ่งดีๆสำหรับทีมเราคนที่เขาตั้งอกตั้งใจทำงานเนี่ยในหลายทีมกลายเป็นว่าคนที่ทำงานดีถูกละเลยเพราะหัวหน้ามัวแต่เอาเวลาไปโฟกัสกับคนที่ทำงานไม่ค่อยจะได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ นะครับอย่าลืมว่าประสิทธิภาพแปลว่า ทำได้ดีและไม่สร้างความเสียหายนะลูกน้องบางคนเนี่ยยังพอทำงานได้ก็จริงแต่ว่าเขาสร้างความเสียหายให้กับทีมเยอะยิ่งกว่างานที่เขาทำได้นะครับงั้นข้อคิดสำหรับผู้นำก็คือลองไปพิจารณาดูว่าปัจจุบันเนี่ย ท่านกำลังใช้เวลาอยู่กับคนที่ เป็นสตาร์คนที่เป็นคนที่ทำงานได้ดีสำหรับทีมหรือกำลังใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้เสียเวลา